สวัสดีโกดี้ นี่ฉันเองนะ เธอยังจำฉันได้หรือเปล่า โกดี้
โทเดล ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ลืมฉันแน่ พวกเรามาเล่นกันได้ไหมเถอะนะ
คุณพ่อบอกฉันว่าอย่าเข้าใกล้เธอมากเกินไป เขาบอกว่าเธอป่วยอยู่นะ
อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเธอก็อยู่ที่นี่แล้วนี่นา งั้นพวกเราก็
นี่ ฉันเอาอะไรมาให้เธอด้วยนะ
ลูกอมนี่นะ
เฮ้ทูโดได้เวลาไปกันแล้วเนอะ
เห็นไหมทูเดิล
ทูโด
นี่ดูสิ ฉันไม่ได้ป่วยซะหน่อยนะ พวกเรายังไปเล่นอะไรสนุกสนุกกันได้นะ เหมือนแต่ก่อนไง มันจะต้องสนุกมากแน่
ทูโด
ๆอ่า ทูเดิล
ฉันต้องไปแล้วนะ โกรดี้
อะไรนะ แต่แต่ว่าพวกเรายัง
ฉันขอโทษนะ ฉันคิดถึงเธอ
เธอจะไปแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ เมื่อกี้ เธอบอกว่าลาก่อนเหรอ เดี๋ยวสิ ไม่นะ ไม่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  เกิดอะไรขึ้นนะ
ฉัน
ไม่นะ ฉันขอโทษที่ดูน่ากลัวเกินไปนะ ความผิดฉันเองล่ะ ฉันขอโทษนะกลับมา
มานี่เร็วเข้า
กลับมานะกลับมา
โกดี้
ขอร้องล่ะ คุณแม่ คุณพ่อ โทเดล พวกทุกคน กลับมาเถอะนะ ได้โปรด